เออเฮ็ดเป็นเลยเนาะมัน
แห้งคักบาทนี่
เป็นไงดิ
แห้งคักบาทนี่สอง
ตัวก็ไอ้หมอไหมที่ละตัวตัวถูกที่แหละ
บ่ได้ได้ตามกฎระเบียบมันต้องสองตัวจะได้สามตัวบ่ได้เด้
ไม่ตัวใหญ่โผล่ นี่เฮ้ยกอง ตัวตะกอนเฮา
อ้าวท่านผู้ซอย ท่านผู้ซอยมาอีกแล้ว
เกินหาโตได้พอยังแหละ
พ่อได้บานละสองเนี่ย
กินตัวหนึ่ง
บาทละสองเนาะมันยังคุ้มเนาะ
หกเลยว่ะ
คักคัก
หกเลยเว้ย
ปลาใส่
สองขีดสองขีด
เออหาเนาะ
บ่นะเขาว่ามันได้สามขีดบ่ได้ปลาซ้ำนี่
สี่ทีมตัวหนึ่ง
สองตัวประมาณ
ห้าขีดเนาะ
สี่ขีด
ห้าหกขีด
ห้าขีดนี่หลายอย่างอันนั้นหม้อไม้
สองตัวตัวหา
อ่าเก็บใส่ถุงครับ
เข้าอยู่ดอก
รอบละสามสิบนาทีเป็นอย่างต่ำ
ก็คือวันเสาร์นี่
ปลามันกำลังเข้าอีกเลย
แรงมากแล้วเนาะมันอยู่แล้วเนาะ
มาแล้วว่าสันมือแรกมาอีกแล้ว
เมื่อเช้าเมื่อจะเด้อ
ปะเมียมาเลยเขาว่าบ่ นี่ ทาย ทายผู้ซอยบ่ทันแล้วผู้ใหญ่บ้านถือบ่บัดนี้ แล้วเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่เนาะคือเป็นกำนัน ฮะ เพิ่นรองท่านรองไม่บอกผิด อดีตรองบ่
เอาไปสอนกันมันใจทำได้ละห่างที่มีการสอนกัน
มันก็ยังเลย
อดีตรองครับอดีตรอง
เริ่มสูงแล้วเริ่มเริ่มเริ่มมาเนี่ยเริ่มเขาแล้ว
ทาย ทายท่านผู้ซอยแล้วว่าท่านอันนี้
เริ่มมาอีกแล้วนี่
พอเท่าใด
ต้นไรละถุงเธอเธอขังถุงถุงปุ๋ยถุงปุ๋ยผูกน้ำของเขาที่
ท่านรองกระถือ ใส่บ่แม่นของเรามันเป็นอันน่ะ
ถุงแยงหูทัน
แยงหูดได นี่นี่
ถุงสีเขียว
แยงหูดแขวอ่อนนี่นี่นี่ อันแหละ ปลาสี่ห้าตัว
นั่นละนั่นแหละ ปลาเธอได้ก็ได้สองตัว ถุงเธอ
นั่นแหละ
ถุงเฮาแล้วเธอขังให้เธอ
นี
โอ้ย่ ได้แทนเธอแล้วหมอ
เอาได้บ่ล่ะ
บ่ได้อีกแล้ว
ปล่อยปลาเขาอีกแล้ว
เอาให้มันตัว
เอาให้เพิ่นเพิ่นอยู่ไกล
คนอยู่ไกลเนาะ
แล้วมีศักดิ์เป็นอ้ายเจ้าเด้เนาะคือคือเจ้าเป็นอ้าย
เธอเป็นอายแล้วเว้ย
เราเป็นอ้ายเนาะ <laughs> เป็นหยังตักเอาใหม่ปลาขึ้น เฮ้คือส่งคือถือดิ ปลาเขาเนาะ แบตก็สิเบิดแหละ